สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำต้มยำปลานิลนะคะ วันนี้ใส่พริกสดนะคะพี่น้อง โอ้ย ฉุนแฮงค่ะ เครื่องเน้นๆ แล้วค่ะพี่น้อง ก็จะมีใบขึ้นฉ่ายกับใบผักชีนะคะ ผักชีจีนนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะมีหอมแดง ตะไคร้นะคะ รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ที่จะใส่ในต้มยำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีปลานิลล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็จะมีพริกนะคะ ที่เย้าสับไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะใส่เป็นพริกสดค่ะ เพราะว่าพริกป่นบ่ได้คั่ว เอาง่ายๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยค่ะ ต้มยำของเย้าสิบ่ใส่ปลาเด้อจ้าพี่น้อง เอ้ย สิบ่ใส่ข่า อุ้ย พี่น้อง บ่ว่าปีเก่าปีใหม่เว้าก็หลงสาวคือเก่านะคะพี่น้องนะคะ ปั๊มๆ เป๋อๆ คือเก่าค่ะ เฒ่าแล้วสิล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขอต้มขิงค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะพี่น้อง บ่มีขิงแล้วค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีลงไปนะคะพี่น้อง ให้น้ำมันละลายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือก็สิห้อยๆ เอาจังซี่ค่ะ นะคะ ให้มีน้ำซุปเข้มข้นนะคะ วันนี้จะใช้สูตรบีบมะนาวนะคะ จะไม่ใส่มะขามเปียกค่ะ ทุกเทื่อพาเฮ็ดนะใส่มะขามเปียก ใส่ใบกะเพรานะคะ แต่วันนี้จะทำแบบสไตล์ไทยเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่พริกขี้หนูสับ แล้วก็ใส่บักนาวค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้รอให้น้ำเดือดกันค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นหยังคือใส่มะเขือเทศเลย เพราะว่าหนึ่งให้มะเขือเทศมันสุก แล้วก็ให้มันเละนะคะพี่น้อง รสชาติมันจะมีในตัวมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมพี่น้องนะคะ นี่ต้มยำเฮามีแค่นี้โอเคเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายค่ะ บ่ต้องมีเครื่องแบบตะไคร้ ข่า บ่ต้องนะคะพี่น้อง บ่จำเป็นนะคะ สำหรับต้มยำของเฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าว่าข่าเฮ็ดให้มันจืดนะคะ ถ้าใส่ประเภทลาบปลาเฮาใส่อยู่เด้อค่ะ ข่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ปลานิลลงไป ล้างด้วยเกลือด้วยค่ะ ปลานิลเจ้านี่สิล้างเกลือคั้นออกค่ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันคาวค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลานิลลงไป นี่ค่ะ รอสักครู่ค่ะ รอให้ปลาสุกคักๆ อีหลีค่ะพี่น้อง ค่อยช้อนฟองออกนะคะ ว่าซั่นมันสิคาวค่ะ เนี่ยบ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องนะคะ ตักใส่ชาม บีบบักนาวค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชี หรือว่าพริกสดลงไป แค่นี้เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ต้มยำปลานิลซดฮ้อนๆ ค่ะ ถ้ามีอยู่บ้านเฮานะคะ ถ้ามีมดแดงใส่ลงไปนำค่ะพี่น้อง โอ้ย แฮ่งแซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวจะพามาช้อนฟองออกค่ะ พอปลาเฮาเริ่มสุกค่ะพี่น้อง ช้อนฟองออกเลยค่ะ ฟองอันนี้จะทำให้ปลาเราคาวค่ะพี่น้องนะคะ ช้อนออกเรื่อยๆ ค่ะ หอมหวนๆ ค่ะพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเติมน้ำปลาลงจักหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยชูรส ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นชิมรสจักนิดนึงค่ะ โอเคเลยค่ะพี่น้อง ความนัวความหยังแซ่บละค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเยาก็จะปิดท้ายด้วยใบขึ้นฉ่ายกับต้นหอม ผักชีใส่ลงไปค่ะ ใบขึ้นฉ่ายกับผักชีด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็บักพริกเคิ่งหนึ่งที่เหลือค่ะ แล้วก็ที่เหลือเอาไว้โรยเวลาที่เฮาตักใส่ชามแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอานะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลานิลง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ต้มแบบไทยๆ นะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาตักใส่ชามให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ต้มยำปลานิลค่ะ ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ต้มแบบไทยๆ นะคะพี่น้อง เยาต้มแบบไทยเลยค่ะนะคะ ใส่พริกสับลงไปด้วยค่ะ เป็นพริกขี้หนูสับนะคะพี่น้อง ถ้าเยาต้มแบบสไตล์อีสานบ้านเฮา เยาจะใส่ใบกะเพราค่ะ แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะพี่น้อง ที่นี่มื้อนี้ใส่หอมแดงนะคะ ใส่รากผักชี ใส่ใบขึ้นฉ่าย ใส่ลงไปนำเบิดค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าบีบมะนาวค่ะ บีบบักนาว แล้วก็ใส่พริกป่น พริกสับนะคะ หอมๆ ค่ะ ใส่โรยลงไปนะคะ บีบให้ออกส้มๆ แหน่จักนิดนึงนะคะพี่น้อง สิแซ่บนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นเมนูอาหารแบบง่ายๆ บ้านๆ นะคะ ต้มยำปลานิล รับรองว่าปลานิลบ่มีคาวค่ะ เพราะว่าเยาล้างด้วยเกลือค่ะ เอาเกลือคั้นล้างออกอย่างดี ปลาเฮาสิขาวจั๊วะค่ะ เวลาต้มลงไปแล้วค่ะ ช้อนฟองออกนำแล้วก็อย่าคนค่ะพี่น้อง เคล็ดลับมีแค่นี้เลยค่ะ นอกนั้นปรุงรสตามใจปากเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงค่ะ รากผักชีต้องมีใส่ไปนำค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้อง ต้มยำปลานิลค่ะพี่น้อง หอมๆ ค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ ซดฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ นะคะพี่น้อง แซ่บหลายจ้า